ลูกมันจะ
ลูกมันก็ดีสอง
มันย่านรถบ่
เดือแม่น
แม่ลูกมันก็บิดไปลูกกินนมเหมือนกัน
โอ้ย
ครับ
เขาไม่
มันสิไปอยู่
งานมากเลยตัว
มันงัวเถิกเด้อเขา อายุมันได้เถอะ
เลยมาต่ำเลย
เจ้าเลยใส่เดือด
เกิด
พี่ทางหลังพี่
นี่ดิ
นี่ยังเลยอีห้านี่ก็ได้
เก้าเก้า
มองขายด้วยมึง
เยอะแต่พวกมันดื้อขับเจ้าเด้อ
เอาเอาเจ็ดร้อยนั่น
งัวสิต่ำ
งัวสิตามแววเจ้าเด้อหั่นน่ะมันสิเต้นไปฟังนั่นเด้อนั่น
ล็อกไว้เหรอเขา พันเจ็ดนั่น
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันมาริโอ
มันแม่ลูกมันเนี่ย บ้านแม่ลูกนี่นะ
มันย่านรถบ่ดึงมามีคนดึงดึงอยู่เนาะหมูบจูดปูดกัดทางนู่นล่ะ
เอาบ่แม่ลูกมันอยู่แต่ว่าเขาซื้อแต่เมียมัน
บักเถิก
ลูกมัน
ย่านมันก็ย่านโพดย่านรถ
เออเขาซื้อพันหา
ชักความ
เออ เอาสองร้อย
ยอมตายเดี๋ยวก็ขึ้นรถขึ้นแม่ดึงมาดึงดึงดึง
อ้วนนั่นละมาจะไปให้เจ๊ท้อง
จับหางจับหาง
เอาเลยนะผมว่าฟังรถล่ะ เอาเขาตัวจะไหนเสียเนาะตัวจะไหนอีกเขาก็ได้หรอ
ขึ้นเด้ยนั่นคือเก่งเฮบัด
เป็นว่านั่น
ไปบ้างเด้อข้างนั้นเด้องัวเด้อพ่อใหญ่นั่นน่ะมันซับเจ้าเด้อนั่น
ลูกมันเฉยเอาลูกมัน ลูกมัน
ย่านรถ
ลูกมันก็ไปเอาน้ำบัก
ย่านมันก็ย่านแห้งโพด
ดึงอีกดึงอีกใส่
ใส่เอาขึ้นรถ
ลูกมันดึงดึง
ลูกบ่ลูกมันนั่นนั่นนั่นบ่แม่นลูกมันหรอก
โอ้นั่นบ่ลูกงัวเนาะ
เอาดึงบาดนี่ซอยกันดึงบาด
โตที่เอาแตงมา
ดึงนั่นดิมันเข้าไปเด้อตัวเอาไม้เอาเสียกลงมาตั้มตั้ม ฮะ ดึง ไอ้
ซัดก้นมันนี่ซัดก้นนี่
หางมัน
ไป
ซอดหูซอดหู
ย่อมเหรอย่อมเหรอย่อมเหรอ โอ้ยมันก็ไปตาสั่งพูดเว้ยอืมเอาปิ้นไปกิ้งกึ่งเอากึ่งเอา กึ่งไป
มาดึงนะ
บ่ได้คือเก่า
จับไปมันหยาดเลย
มันมันเอามาจังได๋สัตว์เอามา มันเอามาจังได๋สัตว์
เหมือนได้เอาอ่ะ
โอ้มันมาหูหู เอา
ตันเลย
ไอ้ล็อกบันเออมันสิบ่ลูกจังไดบัดแล้วล่ะ
ไปแล้วที่นารถคุณ
เอาสัวเข้าไป ปานปิ้งปลาบ้านนี่ อ้าวทากบบัน <laughs> มันมาแม่นสายนอนนี่สายเมียบ <laughs> แต่ละมือนี่โอ้มันมีหลายรุ่นหลายอย่างดิ อันนี้เขาเรียกว่าท่าเมียบ <laughs> ท่าเมียบกบ <laughs> ท่ากบเมียบ
ซื้อแล้วกูห้าพัน
อืม
ว่าขายสิบห้าร้อยเนาะบ้า
กัดหางมันนะมาริโอเชาวกัดหางดู
กัดกัดที
กัดหางมันเลยนี่มันท่ากบนี่
ไม่แจ้งของแพงหมดเลยนี่
ทำจำพื้นเห็นบ่นั่น โอ้ย มันมันทามันมันสายนอนดอกมันสายเมียบกัดหางดูขวัญ มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
นี่หำมัน
เดี๋ยวมันเต้นใส่มาริโอดิ กัดเอามาริโอเอาแควนั่นนะกัดมาริโอคนนุ่มๆนั่น เอากัดดูคนนุ่มกัดดู กัด กัด ห้องในผู้เสียกัน
ตาย
กัดหางก็มาเป็นกัด
ว่าถ้าถ้า ถ้าที่ลากขึ้นดึงหางมันมาทางนี้ก็ลาก
สายเมบ มันว่าเป็นสายนอนเอิ้นสายเมบ เอาไม่เหียมาปีกมันเปลี่ยนมันคือทางเอางอตัวใหญ่ตัวนี้ไหม ขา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  ปลดขาแน่ปลดขาแน่มิโล
ขาหนามข้าคือ
ปลดขาออกก่อน
เสีย
ปลดขาปลดขายกขามันขึ้นทั้งนั้นมันเปลี่ยนดอกเออบักละ ยกขึ้นนั่นละได้การบาดนี่กำหำมันน่ะนะ กำหำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขัดอยู่ขาขัด
เอาแม่บาดนี่ได้การบาดลาก ลากแม่ลากแม่
แล้วมาดิเอา
สิโต๊ะมาถึงเครื่องนี่นะมันสิโต๊ะโต๊ะข้างขาขา
บ่ตกลากเลยลากเลย
กูลากก็ลากเนาะ
เอาซื้อใส่คอมันนะ
หนึ่งสองสามเออไหลหนึ่งสองสาม เออไปแล้วอีกอีก
พอแล้วพอแล้ว
เอางับงับบัดนี่
มันงับประตูนี่
มามาเบิดทุกคนนั่น
ตายเนาะคุณเมาจะตายเนาะ
มาเบิดน่ะมาเบิดน่ะมางับซอยกันนี่ มันเอวหักเด้อมันคงไอ้คนมาพ่อเด้
เอาเลย
เรียบร้อย
เฮ้ย